มาเบิ่งกวางตุ้งดอกที่เฮาตัดไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ที่นี่เฮาก็จงไว้ให้มันแตกแขนง อันนี้คือแขนงของเพิ่นค่ะ แขนงของเพิ่นสิแตกออกมาจนเป็นดอกแล้วค่ะ ตัดไปกินหลายเทื่อแล้วค่ะ นี่ ตัดกินทุกมื้อเลยค่ะ แขนงเพิ่นก็สิได้ซ้ำนี่ นี่ก็ถือว่างามอยู่ค่ะ เฮาปลูกกินก็งามซ้ำนี่ก็โอเคแล้วค่ะ ขนาดว่าตัดไปกินหลายรอบแล้วก็ยังแตกแขนงมาให้กินเรื่อยๆอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาก็รดน้ำเพิ่นไว้เรื่อยๆ รดน้ำเรื่อยๆด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่ น้ำหมักขี้งัวแน่ค่ะ ใบเพิ่นก็จะโทรมแล้วค่ะ ใบบ่งามแล้ว แต่ว่าก็แตกแขนงออกมาให้กินเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ตัดไปแล้ว กินไปแล้วก็บ่ค่อยอยากค่ะที่นี่ นี่ ตัดใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เสียดายมันถ้าแม่นปล่อยไว้เพิ่นก็สิบาน บานดอกเพิ่นก็สิบ่เป็นตากินแล้วค่ะ และทางนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้รุ่นต่อไปค่ะ เฮาสิปลูกไว้รุ่นต่อรุ่นเลยค่ะ กำลังออกดอกคือกันค่ะ ปลูกไว้แค่บ่หลายค่ะ สี่กล่องโฟมกับประมาณจักต้นละ ห้า ห้าสิบต้นถึงบ่บุนี่ นี่ค่ะกำลังออกดอกค่ะ ที่นี่พอซุ่มนี่ออกดอกแล้วเฮาก็สิตัดซุ่มเฮาก็สิถอนต้นซุ่มเก่าถิ่มค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็กินคุ้มแล้วล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นคะน้า คะน้านี่ก็กำลังงามคือกันค่ะ ก็สิมีต้นบ่เสมอกันต้นงามแน่บ่งามแน่ค่ะ เป็นคะน้าธรรมดาค่ะบ่แม่นคะน้าเห็ดหอม นี่ ก็ถือว่างามใช้ได้อยู่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ กินบ่ทันค่ะ อันนี้แก่ น่าสิเกินอายุแล้วค่ะ นี่ กินบ่ทันเอาให้ผู้อื่นเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยกินบ่ค่อยเป็นเขาเจ้าว่าบ่ค่อยมักว่าซั่นก็เลยเจ้าของก็เลยกินคนเดียวค่ะ อันนั้นกล่องโฟมสีขาวนั่นก็คือเฮาผสมดินปลูกไว้ก่อน ข้างล่างก็สิเป็นฟางแห้งค่ะ ผสมดินปลูกไว้รอปลูกต่อไปว่าสิเอาผักชีกับต้นถั่วเหลืองมาปลูกค่ะ กำลังเพาะอยู่แล้วก็สิปลูก เพาะผักไอ้ผักกวางตุ้งรุ่นต่อไปอีกค่ะ เอามาลงในกระบะนี้ หมุนเวียนกินตลอดเลยค่ะผักกวางตุ้งเพราะว่ามักกินค่ะ นี่ค่ะ ขะแนงมัน มาตัดไปใส่ตู้เย็นไว้ ตัดไปให้เฒ่าแม่บ่จักเฒ่าแม่เรามาละ เนี่ยยอดอ่อนๆเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ถือว่าอ่อนใส่ได้ รุ่นที่สองเพิ่นก็จะบ่ยาวคือรุ่นแรกเนาะค่ะ ถ้าแม่เรามาพอดีค่ะ พอดีให้เราตัดไปเลย ที่แรกว่าสิตัดใส่ตู้เย็นไว้ พอดีถ้าแม่มาถ้าแม่สิไปเฮ็ดหยังแม่
เป็นหนึ่งปลา
เอาไปนึ่งปลาว่าซั่น
ปลาสองตัว
ตัดเอาแต่อันอ่อนๆมันตี้อย่าตัดเอาอันแก่มัน เลือกกินเลย อันนั้นมันยาวโพดบ่จะตัดนั้น
โอ้เอาเบิดนี่เลย
เอาเบิดนั่นละเราว่าเสียดายมัน นี่ค่ะ โอ้ยหลายเติบได้กำบักใหญ่ได้นี่
ได้ ได้ก็เป็น
ได้กินหลายรอบเด้นี่ถ้าแม่ก็ได้กินหลายเทื่อละคือกัน เอานั่นห้อยนอน
ได้ละ
นั่นนั่นขี้นอนนั่นนั่นเมื่อคืนนี้บ่ได้มาแย่ง นั่นดำปื้อปื้ออยู่เทิงกินแล้วก็ขี้ไปพร้อม นอนก็ได้ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้มาแย่งนอน ตัดผักที่เฮาปลูกเองม่วนเถอะเด้อพี่น้อง อันนี้กิน สี่ห้ารอบละมั้งนี่ ตัดไปให้คนอื่นกับปะนั่นพ่อแม่ก็มาเอาสองสามรอบละคือกัน เราเสียไปหนึ่งปลา หนึ่งปลาไปใส่บาตรแล้ววะ นี่ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ หลักฐาน ขี้หนอน <laughs> กินแล้วทิมหลักฐานไว้พร้อมหนอนกระได ใบใบแก่มันก็เด็ดออกนำค่ะ ใบแก่เพิ่นก็จะอันนั้นแล้ว ตัดอีกจักสองสามเทื่อก็สิลือแล้วล่ะ สิตากดินไว้ปลูกผักรุ่นต่อไปค่ะที่นี้ ถ้าแม่มาตัดเอากวางตุ้งฮ่องเต้นำ นี่
พอนะ
แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ได้กรอบอยู่ได้มันก็ถูก
บางคนเพิ่นคือว่าบ่แซ่บเพิ่นว่าเอาไปให้เพิ่นเพิ่นว่ามันบ่แซ่บเพิ่นว่า มันแก่แล้วมันเลยอายุแล้วเบิ่งทรงนะ เอาอีกติละเอาอีก
โอ้ยเอาไปยังได้จัง
กินบ่ทนกินบ่ทันเลยค่ะ
ไปกินยังเอาไม้มือกิน
นี่ ถ้าแม่เราว่ามันแซ่บอยู่เราไปกินกับตำถั่วแล้วว่า
ตำหมกทั่วตำหมกฮุงได้เบิดได้ครับ
ตัดมาแล้วล่ะค่ะ เบิ่งได้ซ้ำนี่งามเติบอยู่ได้หลายเติบค่ะ แม่สิไปเฮ็ดหยังเกาะ
เอาไปหนึ่งปลาใส่จังหันมืออื่นใส่บาทนี่มือเช้า
อืมปุ่นนะข่อยก็ได้บุญเด้นี่ <laughs> พืชผักจากสวนเฮาเอง หลายเติบ ได้ทั้งกวางตุ้งฮ่องเต้ทั้งกวางตุ้งดอก หนึ่งบ่หนึ่งบ่เบิดเอาไปแกงน้ำกระไดแม่มันหลายอยู่นั่น
เบิดโพดนี่มีหลายมันได้
มันก็ยุบลงเนาะ
เขาก็ใส่อันนั้นใส่สามถุง ใส่บาท ปลาสักตอนหนึ่งกับผักแหน่แจ่มแจวใส่
อืม